ขอมาฟิงไฟอยู่พี่เราบ่เพื่อน อยู่นอกหนาวโพดพี่น้องไงเย็นลม ไปบายบาย
เมื่อก่อนเด้อ
ไม่เจ๊ะบายบาย อืม แจ้งแล้ว
พายุ
หนาว โอ้ โอ้ หนาวสุดยอดเลย รับรับตื่นตื่น
แม่นเราบ่สนิทนะ
เพราะว่าเคยเพราะว่ามันหนาวแห้งแล้วอีกอย่าง และอีกอย่างก็เรานอนดึก มานอนพี่นอนตั้งแต่หกเจ็ดโมงแล้ว ตื่น
หลับๆตื่นๆเมื่อกี้ก็นอนบ่หลับนะเมื่อกี้นะ
กิ้งไปกิ้งมาอยู่โอ้บ่ไหวหนาว โอ้หนาวพี่ลึกพี่น้องเลยสุดยอดเลย โอ้
บ่มีคำบรรยายเลย
เรียกว่าหนาว โอ้ยลุกก่อนบัดนี้แจ้งแล้ว อึบ โอ้อ่อนซ้อนใกล้ตัวนี้ขันม่วนฮะเลย ไม่กิ้งทุบนางเข้ม
จังน้อยหอดกินข้าวเราย้ำบ่ข้าวแล้วแข็ง
มันเย็นเนาะหนาว โอ้ผิงไฟผู้ใดก็หนาวคือกันหมด โอ้พี่ลึกว่าหนาวพี่น้องเอ้ยมาเพื่อนเอ่อนอนตั้งแต่ เจ็ดโมงพี่น้อง หนึ่งทุ่มเนาะ มาเพื่อนนอน นอนทุ่มหนึ่งแล้วก็ ตื่นเที่ยวตื่นเที่ยวรับเที่ยวตื่นอยู่มันมันนอนบ่หลับสนิทมันหนาว โอ้มีหมู่บ้านด้วยนะเด้เด้ ที่ว่าน้องไมเจียเราบอกว่า มีหมู่บ้านเลยพี่น้อง มาเปิดซูมให้เบิ่งเด้ อีกหมู่บ้านหนึ่งหั่นกะ โอ้ แบบว่าอยู่บ้านบ่เพิ่นเคยนอนอ่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแบบนี้นะประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแบบนี้บ่เพิ่นนอนแล้วก็ตื่น ห้าโมงหกโมงแบบนี้มันก็เลยเลิง บัดนี้พอมาอยู่นี่ล่ะจำเป็นต้องได้นอนแต่หัวค่ำพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเมื่อยเขาเจ้าก็พานอนแต่หัวค่ำ บ่เพิ่นก็นอนนำ นอนแล้วบ่เพิ่นตื่นมา ตื่นมาเบิ่งโมง โอ้คือนานแจ้งแท้ว่าฟังเสียงไก่ขันกับบ่ขันจักเทื่อพี่น้องบ่เพิ่น รุ่นนี้ไก่ขันบ่เพิ่นจะให้มันแจ้งไวๆ <laughs> มันนานแจ้ง อืมไก่หาอยู่หากิน อืมถือเงินพันกีบเอาไปซื้อใส่ได้บัดนี้ โอ้มีร้านขายขนม
คือไหวให้ดีใจซื่อ
ไม่ยัง คิดมัดไฟเต้นใส่
ๆเจ็บใจขนาดนั้นเลย เจ็บใจขนาดนั้นเลย อันนุ่มๆอยู่ไหนอ๋อ มันยันเพิ่นนอนบ่หลับนิ่งไปนิ่งมาจนแบบพลิกไปพลิกมา พลิกจนเช้าเลย บ้านหน่อยคือนั่นแหละ
โอ้ย ขอมานอนอยู่พี่ขอ <laughs> ขอมาผิงไฟอยู่พี่แล้วบ่เพื่อน อยู่นอกหนาวโพดพี่น้องไงเย็นลม อยู่นี่ใครแน่ พี่เรียกว่าหนาว
มือไม่เจี๊ยขุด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 
เย็นจ้อยๆอยู่
ไม่หนาวเลย
เฮ็ดหยังอันนี้สิต้มบักเอ้อ
อือ
ต้มเมื่อกินนำทาง
ต้มกินอยู่นี่หมดแล้วค่อยเบื่อ
กันหิว
กันเพราะมีหอดการสร้างแล้วจะมีอันไม่ยัง
หน้าคือมักอื้อนี่ไผสิมามักเจ้า <laughs> คำคมพ่อใหญ่อะนะ
มักฝัก
มักอื้อ มักปักแล้วแม่นศพหั่นน่ะ
บรรยากาศยามเช้าโอ้ระวังกัน กิ่งคลอกคลอกลงมาแล้ว <laughs> ก็ลงแม่เฮ็ดแล้ว เสร็จ โอ้ <laughs> เล่นกันแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย น้องๆคนก็ <laughs>
คนตุยนี่ดังหมดมัดเนาะ
โอ้บ่อนนี้เอาไม้ค้ำไว้ ไม้คานมันหัก ไม้คานตัวนั้นหักเนาะ
เออหัก
อืม
แน่มกินนะมัน มันเจาะมันหัก มันนั้นเอาเขามาใส่ไล่เลยหัก
<laughs> เอาเข้าใส่ลายละคานหักเลย
เออหัก
เอาตัวนี้มาห้องไว้
เออ แล้ว
โอ้บ่ได้ใส่เหล็กเลยเด้นี่เนาะ
บ่ได้ใส่แล้วแหละ
บ่ได้ใส่เหล็กเลยเด้แบบ ลายมือฝีมือแบบดั้งเดิมเลย เจาะเอานี่เจาะหูนี่ อันก็เฮ็ดเป็นไม้งามมันก็ มีแต่ตอกพี่น้องเอ้ย เอาแต่เอาตอกมัด สมัยก่อนเขาเจ้าอันคนนั้นโบราณเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะบ่มีเหล็กตะปูตอกเด้ได้เอาตอกเอาอันอันนั้นมัดเอาเอาไม้คัดกันไว้เอาปลูกเงินปลูกซาน
เสานี่เนี่ย สิบปียังก้มอยู่เลยไม่ซอน่ะ
เออ เสาไม้นี่เนาะ
เออไม่ซอน่ะสิบปียังก้มอยู่เลย
สิบ สิบปีก็ยังบ่ดอกบ่เปื่อยคันบ่ถึกน้ำถึกฝนแล้วแห้งแล้วเลย
อืม
สิบสามปีก็อยู่ได้ <laughs> โอ้เพิ่นสิเปมักแตงมานำโอ้อ้ายบ่ได้เอาได้อ้ายนัก
อ๋อ
เพิ่นสิเอามากิน
เน่าละตีหน่วยนั่นน่ะ
ทำไม
ป้ายแหลมๆคือว่าเน่าแล้วบ่แม่นว่ะ
เรารู้ จะพ้นแล้ว
เป้มักเป้มักแต่งเน่าบ่ได้เด้
เรารู้จะพ้นแล้ว
น้องผู้นี้เพิ่นสิเมื่อนำเมื่อเรียน เมื่อเรียนหนังสือ
แต่ลูกแม่ก็
เมื่อวานนี้เราก็ย่างมาเมื่อวานนี้ก็ มาพร้อมกันกับบ่าวเพิ่นแต่ว่าน้องย่างก่อน
เอาแต่หน่วยเดียวไปละพอ
อยู่นำอัน อยู่นำอันแม่ย่าได้นี่เนาะ
ต่อเลย
เพิ่นนี่
มัดแนวใด เอาดึงเด้อนั่นมันก็คาดเอาไส้มัดบ่ดีแล้ว
อยู่นำพ่อปู่แม่ย่า
จากน้อยจะเมื่อยแท้ๆมักแต่งซ่องหน่วยจ้ะ
นั่งไงไอ้ไอ้น้อง
มัดถึกไส้เปแล้ว เจ้าจับถึกไส้เปแล้วเออ
ไปมันนึงไปบ่ได้กินมันไปหา
เออ คันเมื่อบ่ฮอดเฮือนก็กินนำทางเนาะ กินเมื่อนำทาง <laughs>
สองค่อยกันไปอยู่ครับไปห้อง ห้องทางของบ่มีว่ายังพามาแต่งจริง เดี๋ยวมันได้
มีดไม่กิ้งนี่เด้
แล้วจะใส่เลย เอาไปนี่เลย
เตรียมตัวสิเมื่อก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้
มดเดี๋ยวนี้กูนะฉันจะได้
เฮามาเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนาะ
แต่กูดีเอ๊ะ
นี่ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสิเมื่อ ให้น้องพาเมื่อน้องหูจักทาง
ป่า
โอเค
เมื่อกิ้งเป็นเอ้ยกกนี่กำไรสุดมีหยังก็ให้ไม่กิ้งหมด <laughs> มีไม่กิ้งก้อนหมูเด้อ
ตอนนี้ว่ายังก็ลำบากไปหมดนะแต่ว่า เออมันจะหนีไปได้แน่เรา เจ๊ เจ๊ก็ ไว้อ้าวไม่ถึง เว้ยโย่จ้ะ เนาะ Mà có hạt gì hú răng cua rồi cũng hay chơi vậy hú răng cua răng cua mà nó có bắt túi à rồi á.
มีมาทางพี่ไป ขอเท้าเขาเมื่อก่อนเด้อไปอยู่ดีไม่แห้ง อยู่ดีไม่แห้ง เอาเมื่อก่อนตอนนี้ แล้วมีโอกาสสิมาเล่นน้ำไม้เด้อ เลยมารอบหน้าสิจ้างลงซิงมาบ่ไหวละย่างไก่พวด
น้ำดาวฉีดแล้วอยู่ในอ้อเลยเนาะ มันหมดพอไหมนะ
ไปอยู่ดีเลยจะไปดื้อเลย
มองอ่ะ
ดื้อเลย
ใช้เงินคนละสองพันกีบเมื่อไปโรงเรียน <laughs> ไปเมื่อเราพอเด้อไปอยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีมีแห้ง ไปเมื่อก็เด้อทุกคน
เออบันนี้โชคดีโชคดี
บ๊ายบาย ไปเดินทางเขา
ไปเลยมันน้ำมันยามขึ้นมาเลย
ไปแม่เมื่อก็เด้อ อยู่ดีมีแห้งไม่เกี้ยไอ้เมื่อก็เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายไปเอา ง่าย
นี่ของมัว
เจ้านำทางเจ้าอ่ะ
ตามเล่นี่
ไปทางเก้านี่
ไปทางไปทางเก้าเลย
ไปทางทางลัด เนาะ
ไปทางลาดนะไปทางเก้า
ไปทางลัดเอาไปหูเส้นทาง
ไปทางเก้า
ไปบายบาย
เมื่อก่อนเด้อ
ไม่เจี๊ยบายบาย
ก่อน
ไป go home มาเนี่ย ไปเดินทางได้ผู้ใดหูจักทางย่างก่อน
<laughs> ส่งบอลอดอกไอโฟนไปทางเก่าซะค่อยว่านะ
หืม ไปไปทางใดเอา นำทาง
ไปทางเก่าซะค่อยว่านะ เอออันนี้
ทางเก่าดีกว่าบะ <laughs> ไปสั่นเมื่อทางนี้